สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ เช้านี้เราก็มาทำบุญเหมือนเดิมนะคะ มาทำบุญปีใหม่นะคะ เมื่อวานนี้ทำบุญส่งท้ายปีเก่านะคะ วันนี้เรามาทำบุญต้อนรับปีใหม่นะคะ เอาหุ่นไปเลย มีกับข้าวมีผักสด น้องวิวก็เอาน้ำมาถวาย แอดวิวแอดเตอร์นะคะ ก็เอาน้ำมา หมดบ่ ลิฟต์เต็มแล้วนะคะ ขึ้นไปอีกแล้วนะคะ เต็มแล้วรออีกรอบหน้าเราจะเดินนะคะ ลิฟต์เต็มนะคะ ทีนี้เราก็เดินนะคะ เพราะว่าถ้ารออีกมันก็จะนานนะคะ ก็เลยพากันเดินขึ้น ออกกำลังกายไปด้วย จะได้หายหนาว
สองสองสอง
แจกนม แจกขนม
เอาสองอันสองอัน
เด็ก
เอาสองอัน
ก่อนนะคะ
เอาอีกอันหนึ่ง นมก็ได้ขนมก็ได้ โอ้สงสัย นี่นับเป็นเหมือนกันนะเนี่ยสองก็สองเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ <laughs> เอาเลย นมหนึ่งขนมหนึ่งก็ได้ขนมสองนมสองอย่างละสองอันละสอง ก็ให้สองอย่าง สองชิ้นสองชิ้น
ต้องแจกนมแจกขนมเด็กๆก่อนนะคะ
ดีมากเอาเลย
เพราะว่าต้อง ฟังธรรมอีกนานนะคะ
เอาเลยได้เลย นมสองก็ได้ขนมสองก็ได้ เด็กกำลังโตนะส่วนผู้ใหญ่เนี่ยไม่เป็นไรผู้ใหญ่จะไปนิพพานกันแล้ว <laughs> ไปนิพพานเลย บางทีปฏิบัติเนี่ยนะ เวลาจิตมันไม่มีตัวไม่มีตนมันเบามันสบาย หรือบางทีมันหายไปอย่างนี้นะ โอ้โหมัน เวลามันกลับมาพอมัน มาไอเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยโอ้หนักขึ้นมาปฏิบัตินี่พิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเลย ยิ่งปฏิบัตินี่เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนะ โอ้ยมันมองดูร่างกายเนี่ยมันรู้เลย มันไม่ได้ไปเป็นทุกข์กับอะไรนะถ้าเข้าใจมันแล้วนะ มันก็แค่ ที่อาศัยของจิต หรือเป็นเหมือนภาชนะ จิตเราก็แค่มาอาศัยอยู่อาศัยชั่วคราวด้วยนะ ไม่ได้อยู่ตลอดไปนะ เพราะฉะนั้นร่างกายอันนี้ ก็มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา แต่คนส่วนใหญ่เนี่ย ไปหวงแหนร่างกายมากเอาอกเอาใจร่างกายมากไปหาอาหารอร่อยอร่อยหาของดีๆหาของมีค่าเอามาประดับประดาเอามา บำรุงบำเรอ มาปนเปื้อร่างกาย สุดท้ายมันก็ทิ้งเรา ไอ้ร่างกายนี่มันจะทิ้งเรานะ ร่างกายมันจะทิ่มเฮาเด้ บ่แม่นย้านแต่ตายเด้ ย้านก็ตายบ่ย้านก็ตาย อยู่สบายสบายบ่ดีก็บ่ มันตายก็ย่าหัวมัน มันต้องตาย ตายแน่นอนอยู่แล้ว เกิดมาแล้วมันบ่ตายบ่มีดอก อันนี้บ่แม่นว่าเว้าว่าโอ้มาเฮ็ดบุญปีใหม่มันเว้าเรื่องความตายโอ้ยเว้าอัปมงคลเพราะว่าได้บาดนี้ <laughs> นี่แหละธรรมะของพระพุทธเจ้ามันต้องเอาความจริงมาพูดกันนะ มาเปิดเผยกัน เพื่อให้จิตมันคลายออก เขาเรียกว่าตายก่อนตาย เนี่ย ให้เข้าใจเรื่องความตาย หมายว่า ให้จิตของเรานี่คลายออกจากความหลงยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางกายได้ปล่อยวางเวทนาได้ ปล่อยวางจิตหรืออารมณ์ทั้งหลายได้ ปล่อยวางไปปล่อยวางไปปล่อยวางไปความเห็นต่างจากคนอื่นนะ เขาเห็นต่างจากคนอื่น เขาบอกว่าการทำบุญเนี่ยทำบุญทำทานเนี่ย จะทำให้เรายากจนลงไป สมมติว่าเรามีข้าว อยู่เราให้ทานไปถือกันนะเพราะว่าทานมีแต่การให้ แล้วก็สอนลูกสอนหลานสอนครอบครัวญาติพี่น้องไม่ให้ทำบุญ แต่เป็นพราหมณ์ที่มีระดับเหมือนกันนะเป็นพราหมณ์ที่เรียกว่า รู้สึกจะ คนหนึ่ง ลูกชายคนนี้เขาชื่อว่า สุภมานพ วันหนึ่ง โตเทยพราหมณ์เนี่ยเขาตายนะ ตายเสร็จแล้วก็มาเกิด เป็นหมา หมาอยู่ในบ้านเดิม เนี่ย ทีนี้พระพุทธเจ้าก็ตรวจดูว่าวันนี้ จะไปโปรดใคร ไปบิณฑบาตเนี่ย ก็พอดีสุภมานพเนี่ย เข้าไปในข่ายพยานของพระองค์ ว่าวันนี้จะต้องไปโปรด คนนี้แล้ว แต่ว่าก็จะมีพ่อของเขาอดีตพ่อของเขาซึ่งเป็น หมาหรือเป็นสุนัขเนี่ยอยู่ในบ้านนั้นจะมาขวางพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็รู้ล่วงหน้าแล้วนะ ว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ก็จะเป็นเหตุให้สุภมานพนี่เขาได้ฟังธรรม พอเข้าข่ายพยานของพระองค์เสร็จแล้วพระองค์ก็เสด็จดำเนินไปละ อุ้มบาตรไป สุภมานพก็เห็นพระมา ก็รีบไปเตรียมข้าวปลาอาหาร เพื่อมาใส่บาตร ไอ้หมาตัวเนี้ยที่เป็นพ่อเนี่ยที่เคยห้ามลูกหลานไม่ให้ใส่บาตรเนี่ย โอ้มันวิ่งออกมาเลยนะดักหน้าพระพุทธเจ้าเลย เห่าเลยนะเห่าเนี่ยในเสียงเห่านั้นพระพุทธเจ้าเข้าใจนะเข้าใจภาษา เหมือนกับว่าขับไล่ไม่ให้พระพุทธเจ้าเนี่ยเข้าไปบิณฑบาตนะ พระพุทธเจ้าก็เลยพูดเสียงดังๆโตเทยพราหมณ์เรียกชื่อเดิมนะสมัยเป็นพราหมณ์นะ ตอนที่เธอมีชีวิตอยู่ เธอก็สอนลูกหลานไม่ให้ทำบุญสุนทาน ไม่ให้ใส่บาตรไม่ให้ถวายข้าวปลาอาหาร ตัวเองก็ไม่ทำแล้วก็สอนลูกหลานไม่ให้ทำด้วย ตายไป มาเกิดเป็นสุนัข แล้วยังมาห้ามปราม เราไม่ให้เข้าไปเพื่อไม่ให้ลูกหลานได้ใส่บาตรถวายข้าวปลาอาหาร พอพระเจ้าพูดอย่างนี้โอ้มันกระเทือนเข้าไปถึงจิตหมาตัวนั้นเลยนะ มันเสียใจขึ้นมานะ มันก็มีความเสียใจเหมือนกันนะเหมือนคนรู้ว่าพูดถึงกรรมของตัวเองมันก็เสียใจมันก็วิ่งเข้าไปหลังบ้านแล้วไปคุกขี้เถ้าเลยนะ เอาตัวนี่ไปคุกขี้เถ้าอ่ะ เหมือนไอ้มันก็คงจะเป็นแบบบ้านในอินเดียมันก็บ้านแบบไอ้ชนบทอ่ะ มันก็จะมี เตาไฟของเขาเหมือนตามชนบทของไทยก็มีนะเขาจะมีครัวมีใช้ฟืน ใช้ฟืนมันก็จะมีขี้เถ้า หมาตัวนี้มันก็ไปคุกขี้เถ้า เสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็มาถึงก็ สุภาพมนุษย์เขาก็ใส่บาตร ใส่บาตรเขาก็เกิดความสงสัย ว่าวันนี้ทำไมพระองค์เรียกหมาตัวนั้น เป็นชื่อพ่อของข้าพระเจ้า ของข้าพระองค์พระเจ้าข้า พระเจ้าก็เลยบอกว่า หมาตัวนี้ เป็นพ่อของเธอนะมาเกิด นะ แล้วจะพิสูจน์ได้ยังไง เขาก็ถาม วันนี้ให้เธออาบน้ำให้หมาตัวนี้แล้วก็เช็ดตัวให้แห้ง แล้วก็ยกหมาตัวนี้ขึ้นวางบนถาดทองคำนะ แล้วให้ใช้มือลูบหลัง เบาๆแล้วก็บอกว่าพ่อเอาทรัพย์ไปฝังไว้ที่ไหน เธอตอนที่พ่อมีชีวิตอยู่เธอเคยเห็นไหม มีรองเท้าที่เป็นทองคำแล้วก็มีหมวกที่เป็นทองคำแล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยเป็นทองคำอยู่4อย่างซึ่งตอนนี้ไม่เห็นแล้วใช่ไหมใช่นั่นแหละนะเขาเอาทองคำเอาเงินเอาทองไปฝังไว้อยู่หลังบ้าน พอวันนี้ ถ้าเธอลูบหลังพอสุนัขนั่นน่ะมันเริ่มมีอาการเคิมเคิม เหมือนกับมันเคิมเคิมมันสบายอ่ะมันเคิมเคิมให้ถามว่าพ่อเอาสมบัติ ไปฝังไว้ที่ไหน แล้วให้ตามสุนัขนี้ไป แล้วก็จะได้ทรัพย์ที่ พ่อ อดีตพ่อที่ฝังเอาไว้ เขาก็ทำตามนะถ้าเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่ทำตามนะก็ไปอาบน้ำอาบน้ำก็เอาผ้ามาเช็ดตัวแห้งแล้วก็จับยกขึ้นวางบนถาดทองคำแล้วก็ลูบหลังอย่างที่ว่านั้นพอสุนัขมันตามันเริ่มปือๆก็ถามว่าพ่อ พ่อเอา สมบัติไปฝังไว้ที่ไหน มันก็กระโดดลงจากบ้านแล้วก็วิ่งไปหลังบ้านเนี่ยนี่พวกนี้ก็ตามไป ตามไปก็มันก็ไปหยุดอยู่ตรง ที่หนึ่งก็ขุดๆก็มีไหนะก็มีพวกทองคำมีเงินเยอะแยะไปหมดเลย แล้วพระเจ้าก็พยากรณ์ด้วยนะว่า แล้วสุนัขตัวนี้ ก็จะ เหมือนกับอกแตกตายอะไรทำนองนั้นมันคงจะทนไม่ไหวอ่ะกรรมมันคงจะ จิตใจมันคงจะ ทุกข์ทรมานมากๆทนไม่ไหวแล้วก็จะตาย พอตายแล้วพระเจ้าพยากรณ์ว่าจะต้องไปเอาปเวจีมหานรก นะ เสร็จแล้วก็เป็นจริงหมดเลย เป็นจริง เพราะนั้นสุภมานพนี่เขาเชื่อพระพุทธเจ้าเลยนะ เชื่อเลย มีความเคารพ มีความศรัทธา ทีนี้เขาก็เป็นครูบาอาจารย์ด้วยนะ เขาสอนเรื่องเกี่ยวกับร่างกาย กับสรีระ กับร่างกายของคนเรา เสร็จแล้วเขาก็มีความสงสัย ว่าทำไมบางคนจึงมีโรคภัยไข้เจ็บมาก บางคนมีโรคภัยไข้เจ็บน้อย บางคนนี่อายุสั้นบางคนอายุยืน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
บางคนทำไมผิว